สวัสดีกันทุกคนเด้อจ้า ยายนี้มาแล้วเด้อจ้า เสียงใสๆยายนี้มาอีกแล้ว <laughs> Bonjour Hello good morning how you today มื้อนี้เด้อยายนี้เด้อยายนี้จะพามา ไอ เก็บ มะเขือเทศเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อยายนี้มีมะเขือเทศซำใดเนาะสวนกุกกิกยายนี้เด้อ ยายนี้ชนบทเด้อจ้าเสียงใสๆมาอีกแล้วคุณน่ะเห็นบ่ มะเขือเทศยายนี้เห็นบ่โอ้ยแดดก็ได้เนาะตอนเช้าเด้เนี่ย แดดจัดๆเลยมันเริ่มร้อนแล้วเด้ ต้องเก็บก่อนเด้ออยังงั้นคุณหนูกับคุณแมลงมันสิมากินจ้า <laughs> ยายนี้ต้องแยงกินก่อน <laughs> มันหลายเดี๋ยวยายนี้ก็สิเพื่อแพ ข้างบ้านน้ำมาจ้ะ เบิ่งเด้อเบิ่งคุณไก่ข่อยเด้อ คุณไก่ข่อยตอนนี้มี โตหนึ่งกำลังฟักไข่อยู่เด้อค่ะ เอ๊ะเห็นบ่เห็นไก่ข่อยบ่ อีกคุณโตหนึ่งกะ กำลังไข่อยู่เด้อคนหนึ่งไข่เสร็จแล้ว เบิ่งสวนยายนี้เด้อ เจ้าเบิ่งเด้อนี่บักฟักทองข่อยเห็นบ่ เริ่มมีแล้วบักฟักทองมันจะแบบยาวๆของ อยู่เกาะนิวแคลิโดเนียเขามีแบบฟักทองยาวๆลูกเหลืองๆอะจ้ะ เดี๋ยวนี้จะพามาสมเด้อว่ามันมีอย่างแดดเด้อ เบิ่งเอาเด้อ พุ่นนะสวนจุ๋มจิ๋มข่อยเห็นบ่ มีอย่างใดเนาะมีถั่วแขก ถั่วฟูก็มีปลาล่อมปลาแล่มอยู่ มันก็ใกล้ชิหมดแล้วล่ะถั่วฟูน่ะ ปลาล่อมปลาแล่มอยู่อะจ้ะ ถั่วแขก แครอทแครอทนี่คือสิได้กินแล้วล่ะเบิ่งทรงเบิ่งเด้อแครอทข่อย มีบัก เขือเทศจ้ะแล้วก็ สลัดเด้อค่ะไว้ไปบ่ไว้ไปบ่ มีแต่สวนบักเขือเทศแล้วก็มีพริก พริกหยวกเห็นบ่พริกหยวกนี่ได้หน่วยหนึ่งแล้วเนี่ย สองหน่วยละ ค่อยๆปลูกไปอะจ้ะในนี้นี่บักเขือบักเขือกรอบบ้านเฮาเด้อ ลูกกันน้อยๆเนาะเอ้ยบ่อยากโซเด้ <laughs> นี่เบิ่งเด้อทีนี้ปลูก <laughs> บักเขือทีนี้นี่จะเก็บบักเขือกันได้อจ้า นี่จะเก็บบักเขือก่อน ทีนี้ตั้งกล้องกันนะ ทีนี้จะเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ เห็นบ่ล่ะ ทีนี้เสียงใสๆมาแล้วจ้ามันคือจะช่วงมันคือสีลมๆเนาะ เห็นบ่ อืมมะเขือ นี่นี่จะเก็บมะเขือโซเด้อมือนี้เด้อ รายการมะเขือโซ ต้องเก็บก่อน ห้องยังใกล้ก็ได้ <laughs> เนี่ยเก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแมลงแมงเม่ามันจะมาโอ้โหลูกไงมันตันกันนะ คือคำยังเสีย โอ้ยมันขำเขาต้องเก็บก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยว ตัวแมลงมันจะมากินของเขาก่อนอ่ะจ้ะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้เก็บก่อนเก็บแบบนี้ก่อนเลยแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมากินของเขา เดี๋ยวนี้จะหันกล้องมาตั้งปีเด้อโอ้ยไก่กับพ่อไก่เนาะ กล้องมันจะโอเคบ่ล่ะ มันคืองึกงึกงักงักแท้เนาะคืออย่างนี้เนาะงึกงึกงักงัก <laughs> โอเคเด้อค่ะอย่างนี้นี่จะไปเก็บ มะเขือ เบิ่งยายนี้เด้อมื้อนี้เด้อยายนี้ชนบทเข้าสวนเด้อค่ะมื้อนี้เด้อจ้า เบิ่งไก่สองโตแมวหนึ่งโตเด้อค่ะกับคนป่วยคนหนึ่งเด้อจ้ามาส้มกันเด้อยายนี้มีอย่างเนาะเก็บผักเนี่ย เบิ่งลูกเก็บอย่างเด้อเนาะ น่ะ เบิ่งมันห้องกากกากอยู่ ทีนี้เก็บก่อน มันก็เรียกร้องแม่ไก่มันเรียกร้องดีแท้ๆเนาะไก่นี้เนี่ย มันบอกว่าได้จะเอาอาหารนะมันกินนักเทือเนาะมันจะไปเก็บบักเขือเนาะ <laughs> ห้องไงแล้วก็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 เก็บ เห็นบ่ เงี้นี้ต้องเก็บก่อนเด้อเงี้นี้ต้องเก็บก่อน โอ้โหเบิ่งมันเสียงก่อน มันบอกว่าเฝ้าเก็บเด้อเฝ้าเอาอาหารให้กินเด้อมาไก่ <laughs> ไก่เย็นนี้บ่ธรรมดาเด้อ มันห้องมันเรียกร้องตัวน่ะ ตึ๊ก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  แมลงก็กินบะเขือข่อยหลายหลายแล้วแมลงก็ได้ เห็นบ่ นี่ต้องเก็บก่อนค่ะ งั้นไม่ได้กินดอกเนี่ย เบิ่งเด้อนี่นี้ได้ซ้ำนี่เด้อเนี่ย เบิ่งที่ตะว่ามันโตหยังมันกินของข่อยเนี่ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งอ่ะมันกินของข่อยเนี่ย กินบ่ได้ได้ต้องทิ้งเด้เนี่ย คุณน่ะ ไก่ก็กินบ่เป็นดอกคุณน่ะเบิ่งมันจอของข่อยโอ้ยเพื่อแพ้เนาะนี่นี่ใจดีบ่เพื่อแพ้พ่อม <laughs> คักขนาด <laughs> เอ้ยเนาะ เดี๋ยวลองลองให้ไก่มันกินดูโยนไปมันกินดูมันจะกินบ่ กินเป็นบ่บุ <laughs> นี่ต้อง <coughs> เสียงแหบเลยเพราะว่าอากาศมันเย็น นี่ เขาจะต้องเด็ดจังสี่เด้อ ได้หลายอยู่ เขาต้องเด็ดจังสี่ถ้าหลายนี่ข่อยก็จะแจกข้างบ้านเขาบ่กินบ่หมดดอกจ้ะกินบ่หมดดอก เดี๋ยวนี้ก็จะจะเก็บถั่วแขกสักหน่อยเด้อเดี๋ยวเบิ่งนี้เก็บถั่วแขกเด้อค่ะ มันจะเห็นบ่ล่ะเห็นนี้บ่ล่ะนี่นี่เก็บถั่วแขก เบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้จะเก็บถั่วแขกมันมีบ่ โอ้ถั่วแขกหลายอยู่ตัวเนี่ย เขาเอาไปกินก็ไอ้น้ำพริกก็ได้เด้อบ่ต้องไปนั่นเลยถั่วแขกเนี่ย ถั่วแขก เดี๋ยวคลิป คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ นี่เบิ้งนี่ถั่วแขก เห็นบ่จ้ะ ใครเบิ้งคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ในนี้นำเด้อ no อุปเย subscribe Bonjour aujourd'hui ça va <laughs> สมแตงนูเฮเกโตมัส <laughs> เอ Good morning after Good morning how you today I take tomato <laughs> บอนดีตะแบงตะแบง no อุปเย subscribe <laughs> สวัสดีกันทุกคนเด้อนี่นี้มื้อนี้เข้าสวนกุ๊กกิ๊กสวนผสมประสานนะคะปลูกด้วย มูลไก่ได้ขี้ไก่นี่ละจ้าบ่มีอย่างเลยขี้ไก่ก็เศษหญ้าก็ขี้ดินผสมผสานกันเด้อจ้าซ้ำนี่แหละนี่นี่สวนนี่นี่ก็ปลูกซ้ำนี่แหละ <laughs> ไปเบิ่งนี่นี่ได้ให้เพลิดเพลินเด้อจ้าขอขอบ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเด้อค่ะ เอฟ ซี กันทุกคนเด้อที่ติดตามในนี้เด้อขอขอบคุณกันทุกคนในนี้นี่ที่ติดตามทุกคนนะไม่พลาดเลยเด้อ <laughs> ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปอย่างนี้นี่สิ เก็บถั่วแขกเด้ออันนี้คลิปนี้มันสิยาวไปขอขอบคุณกันทุกคนเด้อจ้าติดตามไอ้ คลิปเก่ากับคลิปใหม่ให้น้ำเด้อเด้อในนี้มีหลายรูปแบบเด้อจ้าติดตามชมกันเด้อจ้าขอขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้า ลืมไม่ได้นะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขและร่ำรวยกันทุกคนเด้อเบิ่งคลิปนี้นี้เด้อเออสวัสดีกันทุกคนเด้อจ้า